สาธุเด้อมื้อนี้ให้ฝันเป็นจริงเด้อพินเด้อขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆปังๆเฮงๆรวย
0นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับ บ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราเดินทางมาที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับท่านผู้ชม โอ้นะครับวันนี้นี่แอดไม่มีเสียงเลยนะครับผมวันนี้นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้เสียงไม่มีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตามต่อนะครับผมเป็นบรรยากาศตอนกลางวันนะครับผม งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับผมที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมกับแม่นอมนะครับผมคนเฝ้าศาล นะครับเดี๋ยวเรา ไปสอบถามแม่นอมด้วยกันนะครับ
ของเงินมาก่อน แล้วก็
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากไมค์หน่อยเด้อ
จ้าสวัสดีครับ
แต่สามตัวมาก่อน
<laughs> เดี๋ยวเอาดอกดาวเรืองให้แป๊บนึง
เป็นยังไงบ้างแม่งวดที่แล้ว โอเคไหม
งวดที่แล้วก็ได้อยู่ลอตเตอรี่จ้ะ
อ๋อ
ได้3 ใบ
3 ใบ
จ้ะนั่นแหละก็ถือว่าได้อยู่ ก็งวดนี้ก็คนก็ยังเล่นเลขแม่ฮันนี่เหมือนเดิมนะ53กับ22ค่ะ53กับ22ยังตามเหมือนเดิม
5 3 กับ 2
เอาหมดมีเท่าไหร่เอาหมด
เกลี้ยงแผงแล้วตอนนี้
คนบอก จ้ะเกลี้ยงแผงแล้วนะคะ22กับ53เกลี้ยงแผงทุกแผง
22นี่เป็นเลขอะไรครับแม่เป็นเลขเกี่ยวกับ
22ก็เลขวันเกิดเพิ่นไงก็เดือนนี้เป็นเดือนเกิดที่เราพูดกันไว้น่ะ
อ๋อ ครับผม
จ้ะเดือนเกิดเพิ่นนะ
22 ตุลาเนาะ
ตุลาใช่
เดี๋ยววันนี้ให้แม่เป็นคนบอกกล่าวแม่ฮันนี่ให้เด้อ
จ้าได้ครับ
ผมขอโชคขอลาภให้ด้วยนะครับ
จ้า โอเค
วันนี้มากันหลายช่องครับผมสวัสดีครับผมพี่ผมทรัพยานาคครับ
พร้อม จ้ะวันนี้เหมือนเดิม
สวัสดีครับผม กัปตันดำซิ่งครับกัปตันสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มณี Channel นะครับผมวันนี้นะครับ น้องไอซ์ครับผมนะครับ ทีมงานเราวันนี้เดินทางมาที่ ศาลแม่ฮันนี่ที่ศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม
วันนี้ก็ให้เข้าปังๆเดี๋ยวเอาน้ำให้เพื่อน สวยงามมาก เหรอคะโอ้ ทำเหมือนเดิม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีการสื่อไหม ปกติแล้วแม่นอมจะเป็นคนสื่อจิตนะครับ
มีดอกไม้แดง
สื่อจิตกับแม่ฮันนี่ศรี
มีดอกไม้แดงนะคะแล้วก็พวงมาลัย นี่นะคะ กับพรมกับ ที่ว่าจะเอาปูข้างบนเราก็เหมือนเดิมนะพรมสีแดงจากตรงนั้นลงมาถึงนี่เลยจากตรงนั้นลงมาถึงนี่เลยพรมจากสีแดง วันนี้เราก็มาขอโชคลาภกับแม่ฮันนี่เหมือนเดิมเนาะ วันนี้ ขอโชคลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานสุพินเหมวิจิตรขอทุกคนเฮงๆรวยปังๆธูปโชคลาภก็เอาไว้ตรงเอวแม่ฮันนี่เหมือนเดิมนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะ ก็จะให้โชคลาภเราเหมือนเดิม นี่นะคะ ธูปนี่ค่ะอยู่ตรงนี้เราเตรียมไว้เรียบร้อย ยิ้มแบบสง่าสุดๆเลยวันนี้ปังๆจ้า16 ตุลาคมนี้ วันนี้ก็ให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆ นะ แต่ละงวดแต่ละงวดก็ให้ปังๆ ให้มีแต่แสงสว่างเหมือนแสงธูปและแสงเทียนวันที่16 ตุลาคมนี้ให้เปิดโชคเปิดลาภเป็นเดือนเกิดของแม่ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นคือสิให้คนโชคลาภก้อนใหญ่ๆอยู่เด้องวดนี้ก็ได้มันมีแรงจูงใจว่าเหมือนจะได้ก้อนใหญ่ๆจักไผสิได้ล่ะเพิ่นสิหล่นลงตรงนี้ล่ะจักเป็นโชคเป็นลาภของไผแต่ได้ทุกคนอยู่นะยืนตรงนี้ให้ปังๆ อ้าวมาแล้วธูปโชคลาภ วันนี้ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีอีสานแม่เอ้ยเมื่อนี้เพิ่นมาขอโชคลาภตรงนี้ขอนิมิตพรของให้แม่ฮันนี่ศรีอีสาน ชื่อจริงชื่อสุพินเหมวิจิตร เมื่อนี้ก็มาขอคือเก่าเพิ่นก็มาคือเก่าเนาะเพิ่นก็บ่เคยทิ้งละเลยตรงนี้เพิ่นมาขอโชคลาภวันนี้เป็นเดือนเกิดของแม่ฮันนี่ศรีอีสานเกิดวันที่22 ตุลาคมขอให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานเปิดโชคเปิดลาภเปิดทิศเปิดทางขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีในธูปนี่ก็ให้ได้3ตัวตรงๆเด้อแม่เด้อขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งาน ก็มีน้ำแดงให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานดื่มเหมือนกินเหมือนเดิม สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีอีสานขอขอบคุณนะแม่นะขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างแม่ฮันนี่ก็มองดูเราทุกคนแววตาของแม่ฮันนี่สดใสขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขสีแดงๆพรมสีแดงๆที่ต้องการเราก็จะจัดให้เหมือนเดิมขอให้ได้แต่สิ่งดีๆเจ้าที่เจ้าทางปู่ดำคุณยายปากแดงหรือคนที่เพิ่นอยากไปเกิดก็ขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆเท่ากับทำบุญใหญ่เท่ากับทำบุญใหญ่นะพระเก้ารูปกะถ้ามันมีสิ่งที่ดีๆก็จะมีนักร้องหมอลำมาร้องตรงนี้ให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานกับภูมิเจ้าที่ตรงนี้ ขอภพนี้ชาตินี้เอาไปใช้เด้อเราขอภพนี้ชาตินี้เงินก้อนใหญ่ๆโตๆจงมอบให้ลูกแต่ละคนยืนตรงนี้ขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆปังๆเฮงๆรวยๆนะแม่นะ ปักธูปด้านหลังเหมือนเดิม ด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ จ้า จ้า วันนี้ขอโชคกับแม่ฮันนี่ศรีสาร เราก็มาขอตรงนี้กับภูมิเจ้าที่ตรงนี้เปิดทิศเปิดทางเหมือนเดิมเนาะขอกับภูมิเจ้าที่ตรงนี้ เราก็ต้องขอจ้ะ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของแม่ฮันนี่ศรีสารอุบัติเหตุเกิดตรงนี้ก็วันที่26กุมภาพันธ์เสียชีวิตอายุ21ปีเกิดวันที่22ตุลาคมแม่ฮันนี่มีแต่2ทั้งนั้นขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยพินเอ้ยถ้าดวงวิญญาณพินอยู่ตรงนี้เอ้ยก็มาขอโชคลาภตรงนี้ขอนิมิตพรให้เอ้ยเนี้ยเอ้ยทุกคนก็ลำบากยากเข็นเนาะขอพบนี้ชาตินี้ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย เปิดโชคลาภในนี้แล้วเนี่ยให้ได้มันได้3ตัวตรงๆยิบลูกปิงปองให้ได้2ตัวและ3ตัวขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆเราจะเอาเงินไปทำบุญและทำทานเหตุบุญใหญ่ได้พินเอ้ยบุญใหญ่ที่สุดแหละก็ถือว่าทำทุกปี สาธุเด้อองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เปิดโชคเปิดลาภเปิดทิศเปิดทางอย่าปิดอย่าบังเพื่อนไทยหูทิพตาทิพทุกคนเขามองไม่เห็นเพื่อนมองเห็นนี่แล้วว่าเพื่อนสิได้ออกตัวใดน้องวดในมือเพื่อนก็สิจับให้เฮา3ตัวตรงๆขอเฮงเฮงรวยๆปังๆศาลพระภูมิตรงนี้เจ้าที่เจ้าทางตรงนี้เปิดทิศเปิดทางให้ลูกด้วยพร้อมกับปู่ดำกับฮันนี่ศรีสารวันนี้เพื่อนมาตายตรงนี้เนาะเพื่อนก็ได้แต่สิ่งดีๆให้ทุกคนให้โชคให้ลาภขอด้านธุรกิจการงานค้าขายธุรกิจก็มีแต่คนมีแต่ว่าปังๆนะแม่นะวันนั้นแม่ฮันนี่ศรีสารเดินทางไปเอาชุดสีแดงที่อุบลเนาะเพิ่นก็ไปเอาชุดสีแดงห้อง505จากไปอายุ21ปีพอดีบ่พบเฮาคนเฮาก็มีพบและมีจากก็บ่อยากไปดอกว่าถึงว่ามัจจุราชมันมารับเอาตรงนี้ไปกับสาครสอนรักกับแม่ฮันนี่ศรีสารขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย มื้อนี้มาขอในโอ่งตัวนี้เหมือนเดิม โอ่งโชคโอ่งลาภวันนี้วันที่22ตุลาคมกับวันเกิดของสุพินเหมวิจิตรเนาะ ให้ดวงวิญญาณสุพินเหมวิจิตรและกระดวงวิญญาณตรงนี้ขอให้ยิบโชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆให้คนเด้อก็จะได้เงินไปนี่แหละไปเป็นปัจจัยใส่เงินใส่ทองแล้วก็ซื้อของมาตักบาตรหยาดน้ำขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย นี่ก็มาขอเหมือนเดิมขอเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภมือตัวนี้แล้วสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ใครๆก็มองไม่เห็นมีแต่เพื่อนมองเห็นคนเดียวว่าจะเลขจะเข้าตัวไหนขอ2ตัวตรงๆล่างก่อนเนาะพินเนาะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆดวงวิญญาณตรงนี้เปิดทิศเปิดทางทุกคนนะ2ตัวตรงๆนะ2ตัวนะคะ เลข6เลข6นะคะ เลข6จ้ะเลข6นะคะ ลูกแล้วเป็นเลข6เนาะพินเพิ่นให้เลข6เนาะ สาธุเด้อจะให้ตัวใดก็ให้ติดในมือเอื้อยนี่ล่ะ
60
จ้ะ60นะคะเลข0จ้ะเลข0จ้ะ จ้ะ
แม่เป็น 60นะครับผม2ตัวนะครับ
0 60บัดนี้ขอ3ตัวตรงๆนะคะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีเสียสุขร่ำรวยร่ำรวยขอให้ปังปังเฮงรวยวันที่16ตุลาคมนี้ ขอดวงวิญญาณของสุพินเหมวิจิตร ให้เพื่อนได้2ตัวตรงๆ3ตัว ตรงๆนะพินนะ
60
มื้อนี้ก็ได้ดื่มกินน้ำแยงน้ำเปล่าแล้วก็กับข้าว มีเยอะแยะและมากมายขอให้ดวงวิญญาณสุพินเหมวิจิตรจงเปิดทิศเปิดทางถ้าได้ยินเอื้อยเว้านำกะนี่ล่ะเด้อขอให้ได้ตรงๆขอให้ได้3ตัวตรงๆอ่อนวอนเนาะพินเนาะเดือนเกิดของแม่ฮันนี่ศรีอีสานจังได้จังใดเพิ่นก็เอ็นดูสงสารเฮาเพิ่นอยากให้เฮาจัดงานให้เพิ่นนี่ล่ะรู้เรื่องแบบคือการปีนี้คืออยากขอยิ่งใหญ่เนาะพรมสีแดงๆที่ขอไว้ในใจก็จะจัดให้เสื้อผ้าสวยๆก็จะเอามาให้ใส่ให้เด้อสีแดงๆปังๆกระเป๋าสีแดงพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องสำอาง
เจอดอกฟ้าตัวอ้ายคงลืมดอกดิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวินถึงตายแดดินคงสีไม่มามอง อ้ายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วข้างหันตาเขามาลำได้งานทำอยู่ผุ่นแค่ลืมน้องผู้อยู่คอยนั่งน้องเบาหนึ่งอ้อยหัวอกพังดังเปาะ ดังเปาะหัวอกพังดังเปาะ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโก้คนกายอยู่สูงคนสุขระรนหาหมนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนน้ำตาหล่นล่อชายคนถิ่นสาวกาลสินธุ์เมิดหวังแล้ว ละนาง ก็ให้เพิ่นเป็นบุตรศาสนาขอให้สุพินเหมจิตพร้อมกับคนที่อยากไปผุดไปเกิดขอเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอเงินมาใช้ภพนี้ชาตินี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังเฮงเฮงรวยรวยปังปัง อ้าว3ตัวนะคะทีนี้
6 7 1 7ครับผม 71 71 71นะครับ 71
อ้าวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะคะแป๊บ เพื่อนบอกว่ามีคนแก่คนหนึ่งเพื่อนเขียนตัวหนังสือไม่ค่อยเป็น คนโบราณแต่ก่อนเขียนไม่ค่อยเป็นนะตัวนี้ แม่ฮันนี่บอกว่า มีตาคนหนึ่งที่เพื่อนเสียชีวิตตรงนี้เพื่อนบอกว่าเขียนหนังสือไม่ค่อยเป็นเลขมันเลยไม่ค่อยชัดเพื่อนก็เลยให้หยิบ2ตัวมาอีกนะตัวนี้ มันเป็นเหมือนกับว่าเพื่อนเขียนตัวหนังสือไม่ค่อยเป็นนะคนแต่ก่อนเนาะคนโบราณนะวันนี้ก็ให้ปาฏิหาริย์จงมีจริง จ้ะ
แม่มาตั้งไว้ตรงนี้ได้
จ้ะ
ตั้งโชว์เลยสามตัวกับสองตัวตั้งเลย ครับ
ขอนิมิตพรให้ได้3ตัวตรงๆ2ตัวล่าง
ใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา เศร้าว่าอายนอนละดีก็แจ้งจังปางเดี๋ยวนี้ทางหรือฝันไหลๆฝันง่ายบ่เศร้าฝันว่าเจ้าเดียวหักเดียวสั่งมันจะหยังสั่งฝันเอาหายหรือพี่ชายสั่งน้องไปมองสาวคุมบันทงฝันว่าหลงเขาหลายแท้ๆจริงบ่จังบ่สิงน้องจริงคนคอยค่อยคู่ขันบ่เอ็นดูคงตายแน่คงตายแน่ ลานา สาธุเด้อมื้อนี้ให้ฝันเป็นจริงเด้อพินเด้อขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆปังๆเฮงเฮงรวยรวย
เลข0นะครับ
จ้ะ
110
จ้ะ110จ้ะ
110นะครับผม
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เดือนตุลาเดือนนี้ก็มีแต่การสูญเสียเนาะขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยๆเด้อพินเด้อ
เลขทูปอะไรแม่เป็นทูปแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ
เลขทูป
อยู่นู่น อยู่นู่นค่ะ จ้ะดูเลขทูป
3 7 2 ตัว6 0
นี่ไง
ไม่เอามาโชว์นี่ก็ได้
นี่ไงคะ
มัน ย้อนแสง
637นะครับ
637
จ้ะ637จ้ะ
637
ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆนะคะ จ้ะวันนี้ให้ปังๆนะทูบโชคลาภก็สวยอยู่เนาะขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีแม่ฮันนี่คนเกิดวันที่22ตุลาคมขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จขอให้เพื่อนติดตาม FC แต่ละคนเนาะขอให้เพื่อนติดตามกับงวดนี้ก็ขอให้ปังๆให้ได้3ตัวตรงๆ2ตัวล่างจะได้มาทำบุญด้วยกันวันที่22ตุลาคมขอให้เฮงๆนะคะ
3 7 0 60นะครับ ครับท่านผู้ชมนะครับผมเราก็ได้ตัวเลขแล้วนะครับผมก็ เป็นแนวทางนะครับผมงวดประจำวันที่ 16 ตุลานะครับผมวันนี้แอดขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับน้ำเสียงนะครับผมฟังยากมากนะครับท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมใครที่เห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม 16 ตุลาคมปังทุกท่านครับผมกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับผมสวัสดีครับ